โอเค เอานะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ ก็ช่วงนี้ ฝนตกหนักเลย หนักถึงขั้นแบบว่าท่วมไปห้องพ่อผมขนาดนั้นน่ะ ตอนนี้เริ่มย้ายของกันทุกคน
แหมมันมุ่งมั่นจะไปเอาจริงเลยของว่างงูน่ะ
ใครที่อยู่กับผมมานานจะรู้ฮะมันจะเป็นเทศกาล เทศกาล น้ำท่วมประจำปี มันมาแล้วทุกคนน้ำท่วมประจำปีเนี่ย อันนี้เขาบอกเพิ่งเริ่มปล่อยมานะโอ้โหจะได้ขวดให้เอาไปขายได้เนี่ย นี่ไงมา หนึ่งส่วนสามห้องพี่ปอนละ ท่วมเร็วมากเมื่อวานอยู่ตรงนั้นอยู่อยู่ตรงต้นไม้เล็กๆตรงนั้นเห็นปะ วันนี้ถึงนี่ละ <coughs> ก็เริ่มย้ายของกันแล้วนั่นเนี่ย กล้องไม่ชัดปะวะขออนุญาต ถ่ายทำไปเช็ดไปเย็ดเย็ดเย็ดหน่อย อ่ะได้แค่นี้แหละกล้องเรา <laughs> ก็ไม่ค่อยได้มาเนื่องจากฝนมัน ตกน้ำมันสาดเข้าไปในห้องเลยเห็นไหม แล้วก็ ไม่ค่อยได้เล่นอะไรด้วยนะ เออดูดิ ก็ยังอยู่ มาดูกันว่ามีงูมีอะไรเปล่าไม่ค่อยได้เข้ามา ก็เล่นไฟดับทุกวันใครจะอยากเข้ามาเนาะ พอจะเล่นเกมฝนตกไฟดับ วันอังคารหนักเลยฮะ น้ำนี่ท่วมเข้าไปเลยถึงในบ้านนะ ตอนนี้ก็ค่อยๆขึ้นเขาบอกยังยังปล่อยมาไม่เยอะตอนนี้ นี่ไม่เยอะนะเนี่ย <coughs> คนก็มาหาปลากันแล้วนะ มีไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะตรงนั้นตรงนั้น เราอยู่ตรงนู้นนะ แม่น้ำก็เริ่มมา มาหมดแล้วตอนนี้ แล้วดูเปที่น้าเขาผูกไว้อยู่ตรงนู้น ใครจะไปนอนวะน่ะ ถ้าวันนี้ ไม่มีอะไรฝนไม่ตกไฟไม่ดับ ก็น่าจะมาแต่ว่ามัน ครึ้มเหลือเกิน เอ๊ะ เป็นอะไรกันเนี่ยฮะตาไม่หยุดเลย ก็ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยววันนี้จะมานะ นี่เป็นรอย ร่องรอยอารยธรรมที่ผมตีอยู่ดินกระจายตรงไอ้โคกอยู่น่ะ งูฮะ แล้วตอนนี้พี่ปอนมึงขอตัวไปทำงานก่อนนะฮะเพิ่งย้ายของอะไรกันเสร็จ วันนี้ส่งของไวกลับไวจะได้แบบรีบมานะ เออเขาก็ยกยอ มันจะมียอใหญ่กับยอแบบเป็นมืออย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็พอได้เขา ดูดิปลูกผักปลูกอะไรไว้เต็มเลยอันนี้เป็นพวกผักนะทุกคนไม่ใช่ ต้นไม้อะไรนะ อันนั้นเป็นพวกมะเขือเนี่ยฟักทองยังเห็นอยู่เลยเนี่ยเป็นลูกเลย แล้วก็แตงไทยอยู่ตรงนู้นมั้งเอามากินกันเป็นลูกหนึ่งแล้วมั้งเห็นเขาเอามานะ เนี่ย อืม น้ำจะท่วมอีกแล้ว มาอีกแล้วเทศกาลน้ำท่วมประจำปีมาถึงนี่เลยเห็นไหมเข้าท่อหน่อยๆแล้วเนี่ย เข้าท่อระบายน้ำอะ โอเคถ้าไม่มีอะไรมากก็ น่าจะเจอกันเย็นนี้แหละ แล้วก็อาจจะเริ่ม ย้ายของอะไรด้วยอาทิตย์นี้น่าจะได้ย้ายของแล้วล่ะ หรืออาจจะประมาณ วันสองวันเนี่ย โอเคฮะเอาไว้เจอกัน ถ้าฝนไม่ตกนะ ไปละไปทำงานก่อน